สวัสดีค่ะ มื้อนี้พบกับช่องแซ่บนัวครัวบ้านข่อยนะคะ มื้อนี้สิเฮ็ดหยังวะตี เบิ่งเด้อหน้าตา มื้อนี้สิเฮ็ดน้ำป่นเห็ดใส่ปลาทู หรือป่นปลาทูใส่เห็ด <laughs> แต่ว่าคนไทยเขาก็สิเอิ้นน้ำพริกเห็ดเนาะค่ะ บ้านเราก็เอิ้นป่นเห็ดนี่แหละเนาะจ้ะ อ่า มีส่วนผสมมีหยังแหน่ มีปลาทูเนาะค่ะ มีปลาทูเนาะ แล้วก็มีเห็ด หอมกระเทียม ผักชี ชีหอมน่ะจ้ะ พริก บักนาว แล้วก็ขาดบ่ได้ก็คือปลาแดกเนาะจ้ะ ปลาแดกปลาร้าเนาะ เออ บาดนี้ อันนี้คือบ่ทันได้ย่างเนาะจ้ะ เราสิเอาเห็ดกับปลาทูนี่ไปย่างซะก่อนเนาะค่ะเนาะ อ่า ไปย่างส่วนนี้ ส่วนกระเทียม หอมกระเทียมกับพริก เราสิเอาไปคั่วปอกซะก่อน แกะปอกให้เหลือแต่เนื้อมัน แล้วก็เราก็เอาไปคั่วเด้อค่ะ คั่วให้มันหอมเนาะจ้ะ เดี๋ยวจั่งมาต่ออีกเด้อจ้ะ มันก็สิมืดจักหน่อยเด้อจ้ะ อันนี้บ่มีเตาถ่านเนาะ เราก็ใส่แบบคั่วเอา คั่วบ่ต้องใส่น้ำมันบ่ใส่หยัง นี่สุกแล้วจ้ะ อันนี้ส่วนนี้สุกแล้ว บัดนี้เราก็สิมาคั่วกระเทียมกับพริกเด้อจ้ะ อ่า บัดนี้ก็สิมาคั่วพริกกระเทียมหัวหอมเด้อจ้ะ คั่วจนมันรู้สึกว่ามันสุก ถ้าหอมสุกนี่จะเป็นแบบใสๆจ้ะ ก็ใส่ได้เลย แล้วก็กระเทียมจ้ะ หอมกลิ่นกำลังออกมาจ้ะ คั่วไปเรื่อยๆจ้ะ อ่า อ่า อันนี้ปลาทูก็ย่างเสร็จแล้วเนาะค่ะ ย่างเสร็จแล้วได้หน้าตาประมาณนี้นะจ๊ะ แล้วก็พริกที่เราเอาไปคั่วหอมๆ พริกหอมกระเทียมนะคะ อันนี้ อ่า ข้อยใช้เป็นพริกสดป่นกับพริกแห้ง พริกแห้งสามเม็ดเด้อค่ะ เวลาเราตำเข้าไปมันสิหอมพริกแห้งนำค่ะ อันนี้เห็ด เห็ดนี่ใช้แบบว่าคั่วเอาคือกันค่ะ เพราะว่าบ่มีเตาถ่านเนาะ อ่า โอเคค่ะ เดี๋ยวเราเอาส่วนนี้ตำก่อนเนาะค่ะเนาะ พริกหอมกระเทียมที่เราคั่วมาตำซะก่อนเนาะค่ะเนาะ จ้ะ อืม ตำเลยเด้อค่ะ ตำ อุ้ย อุ้ย ห้วย กระเด็นกระดอน ตามด้วยปลาทูนะจ๊ะ ปลาทูเราแกะแล้วนะคะเนาะ อ่า เทลงไปเลยค่ะ เทลงไปเลย อืม แล้วก็ตำเด้อค่ะตำให้มันแหลกเนาะค่ะเนาะตำแหลกคือเก่า อ่าเราตำปลาทู บัดนี้เราตำปลาทูเป็นเนื้อเดียวกันเนาะค่ะเนาะเข้ากันแล้วปุ๊บเราก็เอา ก็คือเห็ดลงไปเลยเด้อค่ะเห็ดย่างลงไปเลยค่ะ อ่าแล้วก็ตำเด้อค่ะ ระวังกระเด็นเด้อค่ะเพราะว่าเห็ดมันก็สิมีน้ำออกมาจักหน่อยเนาะค่ะเนาะตำค่ะ อ่าพอแต่ตำเห็ดแล้วก็สิเป็นหน้าตาประมาณนี้เด้อค่ะ ตาประมาณนี้เนาะ บัดนี้เราก็ใส่อันนี้เด้อค่ะอันนี้บ่ทันได้ปรุงเด้อค่ะอันนี้คือส่วนนี้คือบ่ทันได้ปรุงเนาะ บัดนี้เราก็ใส่เป็น ผักชีเนาะค่ะ ผักชีเราตำลงไปก่อนเด้อค่ะก่อนสิปรุงเพราะหยังติกลิ่นมันจั่งสิได้ออกค่ะอันส่วนโรยเราก็โรยได้ค่ะ ส่วนตำเราก็ตำใส่เนาะค่ะเนาะแต่คนมักเด้อค่ะ อืม ตำต่อไปอีกสักพักหนึ่งเด้อค่ะตำให้เข้ากันอีกสักแป๊บหนึ่ง อ่าเดี๋ยวถึงเวลาปรุงเครื่องเนาะค่ะเนาะเวลาปรุงเครื่องเราก็อ่าใส่ผงนัวไป นิดหน่อยนะคะนิดหน่อยใส่มากอร่อยมากใส่น้อย ก็ตามแต่เด้อค่ะนี่ใส่หน่อยหนึ่งเนาะค่ะเพราะว่า ปลาทูก็จะปลาทูที่เราใส่ลงไปมันก็นัวแล้วนะคะบัดทีนี้ก็จะเป็น อ่าปลาร้าเนาะค่ะเนาะปลาร้าเนาะปลาร้า ก็กะเอาเด้อค่ะ มักเค็มมักอ่า อืมโอเค โอเค อ่า แล้วก็มะนาวค่ะมะนาวบักนาวเนาะอืมบีบลงไปจ้ะ ผู้ใดมักส้มก็ใส่หลายก็ได้เด้อค่ะเด้อ ส่วนตัวมักแค่ว่าตัดตัดซื่อๆจ้ะ อ่าโอเค แล้วก็ตามด้วยน้ำเปล่า น้ำต้มสุกค่ะน้ำต้มสุกเนาะจ้ะ ใส่ลงไปเนาะ อ่ามื้อนี้บ่เฮ็ดจะบ่เฮ็ดอ่า มีน้ำปานใดเด้อค่ะเอาแค่ว่าให้มันข้นๆซื่อๆจ้ะ โอเค อ่าใส่เครื่องปรุงแล้วใส่เครื่องปรุงไปซุอย่างแล้วเราก็ยั่วให้มันเข้ากันเนาะค่ะเนาะ ยั่วให้มันเข้ากันจ้ะ อืม ทำให้มันเข้ากันเด้อค่ะ ขั้นตอนก็บ่หลายดอกค่ะ หน้าตาก็สิประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ ผู้ใดมักเผ็ดก็ใส่เผ็ด อ่า นัวเข้ากันแล้วก็โอเคนะคะเนาะ อ่า หน้าตาก็ประมาณนี้ค่ะ นี่เนาะค่ะเนาะ โอเค คือว่าบ่มักเป็นน้ำเนาะ สิมักเป็นแบบขุยก็ได้จั่งซี้จ้ะ อ่า โอเค เสร็จเรียบร้อยจ้า พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ผักก็บ่มีหยังหลายดอกเนาะ มีบักแตงกวาเนาะค่ะเนาะ อ่า บักแตงกวา อันนี้ของสามีค่ะ เพิ่นมักเปรี้ยว อันนี้ของ ของตัวฉันเอง <laughs> นะจ๊ะ อ่า พร้อมเสิร์ฟจ้า